สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางสูตรงบน้อยกับเม็ดเดียวนะคะ เหมือนหวยลาวพัฒนานะคะ เพราะว่างบน้อยเป็นอีกสูตรหนึ่งเนาะ ส่วนสูตรเม็ดเดียวอีกสูตรหนึ่งนะคะ ปกติก็ไม่ทำเม็ดน้อย เอ้ย งบน้อยให้นะคะ หวยไทย เห็นงวดก่อนนี่มันเข้าก่อน ลองดูนะคะ เผื่อ FC ชอบนะคะ ช่องแอดก็หลากหลายแนวทางนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ เพราะว่าช่องแอดนี่ไม่ใช่เซียนนะคะ ไม่ใช่เซียนก็หาแนวทางเช่นเดียวกันนะคะ สูตรไหนโอเคนะคะ สูตรไหนที่คิดว่าลงแล้วประหยัดงบนะคะ พยายามหาแนวทางที่จะประหยัดงบให้ทุกท่านนะคะ ก็ลองพินิจพิจารณากันดูนะคะ มีเม็ดเดียวแล้วก็ทั้งงบน้อยให้ด้วยนะคะ งบน้อยเพิ่งทำงวดนี้งวดแรกนะคะ งวดที่ผ่านมาแอดก็มองดูอยู่ค่ะ มองดูอยู่นะคะ ก็บ่เห็นไผว่าสิเอางบน้อยเนาะ แอดก็เลย เอ๊ะ สงสัยเพิ่นบ่เอาว่ะ <laughs> สงสัยเพิ่นบ่เอาว่ะ ละเข้าอีหลีค่ะ เข้าอีหลี มาแบบไม่ต้องกลับเลย 21 นะคะ แต่พองวดนี้นะคะ ออกสู่สายตาประชาชีนะคะ จะรอดปลอดภัยไหมนะคะ ทำย้อนหลังบ่ แอดทำย้อนหลังเข้าไหมนะคะ ไม่รู้ค่ะ แอดเพิ่งดูงวดแรกนะคะ งวดก่อนนี่งวดแรกนะคะ บ่ได้เฮ็ดย้อนไปหลายงวดนะคะ เอาท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรงบน้อยแล้วก็สูตรเม็ดเดียวนะคะ ของหวยไทยนะคะ หวยรัฐบาลไทยของวันที่ 2 นะคะ ปี 68 เนาะทุกคนเนาะ 68 พ.ศ. เด้ พ.ศ. สิมาบ่ มาดูกันนะคะ งวดก่อนหวยเข้านะคะ 863 นะคะ 86321 นะคะ 86321 ก็เข้าไปเต็มๆเลยนะคะ บนนะคะ 63 นะคะ ทุกคนก็ไม่คิดว่ามันจะมานะคะ แต่ว่าสูตรบนนี้เข้ามาแล้วนะคะ 4 งวดติดนะคะ 4 งวดติด ลงสนามจริงนะคะ ลงใช้จริงเนาะ ใช้จริงงวดนี้ละค่ะ งวดแรกเนี่ย งวด 63 นี่งวดแรกใช้จริงนะคะ เดี๋ยวแอดเขียนในสถิติให้ก่อนนะคะ ใช้จริงนะคะ เพิ่งจะใช้จริงงวดแรกนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 2 นะคะ ที่ลงให้นะคะ เอางบน้อยไปก่อนละกันนะคะ งบน้อยเดี๋ยวให้ดูไอ้นี่นะคะ งบน้อยเตรียมแคปเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ งบน้อยนะคะ เอาลองดูนะคะ นี่งบน้อยหวยไทยนะคะ สูตรนี้เป็นบนล่างค่ะ งบน้อยให้แบบนี้นะคะ จึ้งมากนะคะ 42 นะคะ ทุกคน ว้าย สวยงามพระราม 8 เห็นบ่เนาะวันที่ เห็นอยู่เนาะค่ะ เออ ตามนี้ละค่ะ 4 นะคะ งวดนี้ให้ไปที่ 4 425 นะคะ 425 4542 นะคะลองดูกันก่อนนะคะ ถ้าสูตรนี้นะคะ ถ้า 4 มันเข้านะคะ งวดหน้าคงจะเอาอันนี้เป็นเม็ดเดียวนะคะ เพราะแต่ว่าอีกสูตรเม็ดเดียวตัวนั้นมันก็เดินนะคะ มันก็เดินแอดก็ ระหว่าง 6 กับ 4 นี่จักสิเลือกได้เม็ดขึ้นเม็ดเดียวบาทแอดก็เลยเอาสูตรที่มันเดินอยู่นะคะ สูตรที่ทำไปงวดก่อนนี่แหละค่ะ เอ้ย ไอ้6กับ1ว่างวดก่อน นี่แหละค่ะงวดนี้ก็สูตรนี้ให้ไปที่ 4 ค่ะ เอาลองดูก่อนนะคะ ชุดนี้เป็นบนล่างเลยนะคะ บนล่างทุกคนสูตรเม็ดเดียว สูตรงบน้อยพวกนี้บนล่างนะคะ เรามารอดูกันนะคะว่าสูตรนั้นนะมันจะไปต่อได้ไหมนะคะ หรือว่าสูตรนี้นะคะ เพราะว่ามันใส่สองสูตรงบน้อยนะคะ งบหน่อยกับอันนั้นคือบ่เอางบ มันก็สิคืออันนั้นละค่ะ ถ้างบน้อยไปต่อได้นะคะ เราก็ไม่แน่นะคะ งวดหน้าหน้านู่นอาจจะกลับมาเอางบน้อยก็ได้นะคะ แต่พอดีสูตรเม็ดเดียวมันยังเดินอยู่นะคะ ตัวเม็ดเดียวมันก็เดินอยู่ เอาจักสิเฮ็ดแนวไหนเอาแยกกันใส่บนล่างหรือสิมาคู่กันบ่คะ เอาเดี๋ยวให้ดูเม็ดเดียวนะคะ งบน้อยแคปก่อนค่ะ 4 ค่ะ 425 ค่ะ เม็ดเดียวให้ไปที่ 425 เลยนะคะ 3 ตัวนะคะ 425 หวยมา 3 ตัวเฮ็ดจังไดเฮ้ย45 นะคะ 42 ค่ะ งบน้อยจะมีแค่ 2 คู่นะคะ งบน้อยจะมีให้แค่ 2 คู่แค่นี้ค่ะ สมซื่ออีหลีละค่ะ เข้าไม่เข้าก็พินิจพิจารณากันดูนะคะ งบน้อยมีแค่นี้นะคะ งบอันนี้สมซื่อบ่แม่นงบน้อยแล้วแต่กระจุยกระจาย8 9หางคือเก่า <laughs> อันนี้คืองบน้อยจริงๆนะคะ วัดดวงถือกระถือบ่ถือแล้ว3ตัวให้แค่เม็ดเดียวค่ะ งบน้อยคือสูตรนี้นะคะ สูตรใช้สูตรเดียวกันกับหวยลาวพัฒนานะคะ ตัวนี้ใช้สูตรเดียวกันกับหวยลาวพัฒนาทำย้อนหลังเข้าไหมแอด อันนี้คือตัวย้อนหลังงวดก่อนนี่แอดก็ทำนะคะ ตัวแอดก็มองอยู่นะคะ <laughs> งวดก่อนนี้แอดก็มองอยู่นะคะ แต่พอดีมันก็ตรงเลขกับหลายๆมันตรงเลขกับช่องหมดแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ก็ไม่ได้อะไรนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้แตกต่างนะคะ 21เราก็มีอยู่แล้วนะคะ เรามีทุกตัวแล้วค่ะแอดก็เลยซื่อๆอยู่ค่ะ ไม่ได้อะไรนะคะ มันเข้าจริงๆค่ะทีนี้ <laughs> ถ้าลงให้ทุกคนนี่ทุกคนคงได้เฮกันเนาะน่าเสียดายนะคะ ทุกคนแอดก็แนมส่วนแอดก็บ่ได้บอกไผค่ะแอดก็แนมซื่อๆเพราะว่ามันก็มีอยู่แล้วเนาะเราก็จัดอยู่แล้วเพราะว่าหลานมันก็ให้21นะคะแอดก็เลยแนมเบิ่งมันก็ซนกันซ่างมันเถาะว่าซั่นก็ลืมไปค่ะ จนหวยออกนะคะหวยออกมาอีหลีเฮ้ย เอามาดูงวดนี้กันนะคะพองวดนี้เนาะ4นะคะ425 4542ค่ะทุกคน ถ้าทำย้อนหลังไปอีกหลายๆงวดเหรอคะแอดยังไม่ได้ลองเลยค่ะยังไม่ได้ลองทำเลยนะคะเอ๊ะบ่ต้องลองหรอกค่ะเดี๋ยวมัน เอานี่แหละค่ะ มีแต่มันเอาปัจจุบันนี่แหละค่ะ 425 4542 นะคะ ทุกคนลองดูนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยจัดเด้อ สูตรนี้เป็นสูตรวัดดวงค่ะ ทุกคน วัดดวงเอา หรือไผสิไปตัด 45 หรือจั่งใดก็แล้วแต่ค่ะ แต่ว่าตามสูตรมันให้แค่ 45 แล้วก็ 42 นะคะ เม็ดเดียวมันให้ 4 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่ามันจะมาตัวไหนอะไรยังไงนะคะ ทุกคน เอามาดูกันเลยนะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวเนาะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ ก็เข้ามา 4 งวดติดนะคะ 4 งวดติดเลยค่ะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ เห็นไหมคะ แคปเอาเด้อ แคปแล้วไปขยายเอาเด้อค่ะ งวดนี้ยังอยู่ที่ 6 ค่ะ เม็ดเดียวงวดนี้อยู่ที่ 6 นะคะ ทุกคนมาดูตัวเจาะของเราเลยนะคะ ไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะ เม็ดเดียวกับไอ้นี่ สงสัยจะเป็นบนล่างอีกหรือเปล่าคะทุกคน เม็ดเดียวกับอันงบน้อยนะคะ สงสัยงบน้อยอาจจะไปล่างนะคะ ตัวนี้อาจจะขึ้นบนอีกก็ได้นะคะนี่ ถ้างบน้อยไปล่างนี่มันก็ชน 42 กับของหลานแล้วนะคะนี่ เอานี่ถ้างบน้อยเนาะ อ๋อ 42 ชนแล้วค่ะ 42 นี่ ไม่มี 45 นะคะ มีแค่ 42 นะคะนี่ ถ้าจับเด่นคู่หลานนะคะ 42 หวยเป็นตาอัดแท้ค่ะ 42 นะคะนี่ ชนกับชุดหลานแล้วนะคะ ถ้างบน้อยนะคะ 45 ไม่มีค่ะ 45 ไม่มีอะไรนะ 452 บ่ 52 ก็ไม่มีนะคะ เอามาดูนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ เม็ดเดียวงวดนี้ให้ไปที่ 6 เนาะ อันนี้ตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะของ 6 นะคะ งวดวันที่ 2 เนาะ วันที่ 2 เดือนมกราคม หวยไทยสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรนี้บนล่างเลยนะคะ ใช้บนล่างนะคะ มาดูตัวเจาะแอดนะคะ 68 69 60 61 62 นะคะ เอามาจากไหนที่ตัวเจาะแอดเอามาจากสูตร 25 คู่ค่ะ ชุด 25 คู่นะคะ ถ้าตามนี้นะคะ ถ้าตามนี้มันเข้ากับชุด 25 คู่หมดเลยเด้ นี่มันเข้ากับชุด 25 คู่หมดเลยเด้ค่ะนี่ อันนี้ก็มี 61 ถ้างวดก่อนหน้านี้แอดเอาสูตรนี้ลงแล้วมันก็จะขึ้น มันก็จะเข้า 61 นะคะ เออ มันก็สิเข้าบนล่างหรือสิจั่งใด เอานี่นะคะทุกคน 6 ค่ะทุกคน งวดนี้ให้ไปที่ 6 นะคะ งวดวันที่ 2 นะคะ 68 69 60 61 62 ค่ะ ให้แค่นี้นะคะ สูตรให้แค่นี้นะคะ ห้าคู่ค่ะ เอาแคปแล้วบ่แคปเอาเด้อค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ แคปงบน้อยก็แคปเอาเนาะ งบน้อยให้ดูอีกรอบนะคะ อันนี้คือสถิตินะคะ เข้ามาแล้ว 4 งวดนะคะ นี่เข้ามาแล้ว 4 งวดใช้งานจริงนี่ค่ะ งวดวันที่ 16 นะคะ ธันวาคม อันนี้เป็นงวดที่ 2 แล้วนะคะ มาดูงบน้อยกันนะคะ งบน้อยเรา 425 นะคะ 425 สามตัว โอ้ย แตกสามตัวให้ FC นี่แม่เนาะ โอ้ย 42 นี่สวยค่ะ ค่ะ บ่แม่น 42 สิมาหรอค่ะ เนาะ 42 ถือว่าเลขออกไม่เหมือนใครดีนะคะ เออ หนีเลขดังหมดบ่ หรือว่าตัวใดอีกสิดังค่ะ ลองดูนะคะ 42 นะคะ เพราะว่ามันจับได้ 4 นะคะ แต่ว่า 45 นี่แอดจำได้นะคะ งวดก่อนนี่ 45 ถือว่าเป็นเลขดังมากนะคะ หรือจะมางวดนี้บ่ค่ะ ว้าย หรือสิมางวดนี้บ่ 45 ไหมคะ งวดก่อนแอดเห็น FC จะไม่มาจริงๆเหรอครับแอด ว่าซั่น ไม่มาจริงๆเหรอแอด ใส่ไปบักหลายแล้วเด้จ้า เพิ่นว่า ตอนที่แอดลงสูตรไอ้นั่นนะคะ เด่นล่างที่ไม่มาด้วยกันอะไรนะ ตัวเลขล่างที่ไม่มาด้วยกันนะคะ FC ว่า โอ้โห ใส่ 45 ไปเยอะแล้วว่าซั่น โอ้ย แอดก็เฮ็ดช้าโพดเนาะ ขออภัย หัวก็คิดค้นค่ะ วันไหนที่ว่างๆนี่ โอ้ย สูตรกระจุยกระจายเลยค่ะ ขึ้นมาในสมองสูตรก็ได้ เอานี่นะคะ 425 นะคะ 45 42 ชุดนี้เป็นชุดงบน้อย ชุดวัดดวงวัดใจกันไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ ถ้าเม็ดเดียวนะคะ ให้ไปที่ 6 นะคะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นสูตรงบน้อยเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ